สวัสดีค่ะ ร้านอ.รุ่งเรืองพาณิชย์นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพาลูกค้ามาดูกับรถดำนานั่งขับค่ะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อ ISEKI นะคะ เป็นแบบดำนา 5 แถว ขนาดเครื่องยนต์อยู่ที่ 7.7 แรงค่ะ เป็นเบนซิน 4 จังหวะ ขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ ตัวนี้ มี 3 เกียร์เดินหน้านะคะ แล้วก็ 1 เกียร์ถอย ด้านนี้ก็จะเป็นทางคอนโซลหน้า เบาะก็ยังใหม่อยู่นะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมีเป็นล้อกันจมติดมาด้วย ด้านนี้จะเป็นหัวดำนานะคะ มีล้อกันจมให้ เดี๋ยวเราลองมาดูการทำงานเบื้องต้นกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นการใช้งานเบื้องต้นนะคะสำหรับเครื่องตัวนี้ถ้าลูกค้าสนใจก็สอบถามมาเราเข้ามาได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าชอบคลิปก็กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ